รับชมช่อง ห้า ทันข่าวสักครู่ค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกยังคงติดตามและช่วยเหลือประชาชนในการรับมือฝนตกหนักฝนที่ตกสะสมโดยได้เข้าไปสนับสนุนการคลี่คลายสถานการณ์หลายจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันนี้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วกำลังพลจากกองทัพภาคที่สองโดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จัดกิจกรรม Big Cleaning ทำความสะอาดพื้นที่ได้รับความเสียหายรำรางสาธารณะที่อำเภอปากช่องเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็ว ส่วนพื้นที่อำเภอปักธงชัยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เฝ้าระวังและรองรับสถานการณ์อุทกภัยที่มวลน้ำอาจเพิ่มมากขึ้น และที่อำเภอพิมายกองพันทหารช่างที่ สองร้อยสอง กรมทหารช่างที่สอง ยังคงเฝ้าระวังเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดจากมวลน้ำเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที